สวัสดีค่ะ บรรยากาศนะคะ อยู่ภายในสนามบิน อ้อลันดานะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ เอาบรรยากาศอยู่ภายในสนามบินมาให้ชมนะคะ มาชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ มาจับจ่ายซื้อของฝากนะคะใครอยากซื้อของฝากก็มาซื้อค่ะ ซื้อตรงนี้เลยนะคะ อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะคะ ซื้อของฝากค่ะ อยู่ตรงนี้แหละจ้า บรรยากาศการเลือกซื้อของฝากนะคะ อยู่ที่สนามบินอ้อลันดานี่แหละค่ะ บรรยากาศผู้คนพากัน หาซื้อของฝากนะคะ น้องนางก็หาก่อนละค่ะ บรรยากาศนะคะ อยู่ภายในสนามบินอ้อลันดาเอามาให้ชมนะคะ บรรยากาศเลือกซื้อค่ะ หาเลือกซื้อของฝากก่อนนะจ๊ะ มานะคะ มาเดินชมมาเลือกซื้อไปด้วยกันละค่ะ มานะคะ ม้าสวีเดนค่ะ ตัวหนึ่งก็ ความสูง สิบห้าเซนสามร้อยสิบเก้าโคน ตัวสูง ยี่สิบเซนห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบเก้าโคน ตัวละไม่มากไม่น้อยตัวใหญ่ๆตัวละพันหกร้อยค่ะ ตัวเล็กๆตัวละพันสามค่ะ บรรยากาศ